ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ในช่อง MN Racing นะวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ตัวนี้เลยเป็นปี 2016 ผมบอกเลยว่าสวยมากสีขาวตัวนี้ส่วนรายละเอียดแล้วก็การรีวิวต่างๆเนี่ยผมจะไปรีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะแมนน้อยเพชรยนต์ในช่อง MN Racing ช่องนี้เป็นช่องใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อจะไม่ได้พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็รายละเอียดรถต่างๆผมจะได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก็ฝากกดติดตามผมด้วย ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัวนี้ตัว 1.6 ตัว G เป็นปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 150,000 ปลายๆเป็นตัวที่ถึกทนที่สุดแล้วในเก๋งของ Toyota ในส่วนนี้เลยส่วนราคาอยู่ที่ 389,000 บาท 389,000 นะผมบอกเลยว่าสีขาวตัวนี้สวยมาก สวยมากให้ดูก่อนตัวนี้ย้ำอีกทีนะเป็นปี 2016 เป็นปี 2016 ราคาอยู่ที่ 389,000 ผ่อนสบายๆแค่ 6,000 กว่าๆ 6,000 กว่าๆกับป้ายทะเบียนสวยๆเลย 5792 ในส่วนนี้ มา ในส่วนของไฟหน้าก่อนไฟหน้าเป็นทรงตาเหี่ยวนะเป็นเอกลักษณ์ของ Altis เขาอยู่แล้วเป็นตัว 1.6 ตัว G ตัวนี้ หลอดเขาเป็นหลอดไฮโดรเจน ตัวกระจกใสๆด้านบนเป็นโครเมียมสวยๆเลยในส่วนนี้ตัวกระจังหน้าลงโครเมียมเป็นโครเมียมแท้นะไม่ลอกไม่เหลืองพร้อมกับ Toyota พร้อมกับโลโก้ Toyota ให้ดูสภาพก่อนของโครเมียมอยู่ในสภาพดีปกติเลยในส่วนนี้ส่วนด้านล่างจะเป็นรังผึ้งระบายความร้อนของหม้อน้ำนะเป็นสีดำด้านเป็นสีดำด้าน ส่วนตรงนี้เป็นตัวรับลมนะแอโรไดนามิกของเขาก็ทำมาดีเหมือนกันเป็นสีดำด้านให้ดูกันชนหน้าก่อน ยังอยู่ในสภาพปกติเลย มาในส่วนของด้านซ้ายก่อนผมให้ดูด้านซ้ายก่อนผมบอกเลยว่าสวยมากคันนี้เป็นสีขาวสวยๆดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถผมบอกเลยว่าสวยมาก มาในส่วนถัดมาเป็นล้อ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยนะเป็นล้ออัลลอยพร้อมกับ ดิสหน้าพร้อมกับดิสหน้าระบบความปลอดภัยเขาก็มีมาให้เหมือนกันเป็นระบบ ABS ตัวนี้เป็นยางของ Firestone สวยๆมาขนาดยางที่ 205/55 R16 นะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 มาให้แล้ว ตัวยางเดี๋ยวผมดูปีให้ ยางเป็นปี 2020 นะแต่ให้ดูดอกก่อนใช้ได้อีกยาวๆหนาๆเลยใช้ได้อีกยาวๆส่วนสภาพโช้คอยู่ในสภาพดีปกติตัว ตัวซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ปกติเหมือนเดิมนะตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิมตัวกิ๊บล็อกยังอยู่ครบเหมือนเดิม มาให้ดูเต็มๆก่อนให้ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ สวยๆนะสวยๆเลย ตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะเป็นรถเข้ามาใหม่รีบๆเลย FC ทุกท่านตัวนี้เป็นกระจกพับข้างเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันพร้อมกับหลอด LED ตรงนี้ตรงคิ้วด้านล่างตรงนี้ตรงกระจกหน้าต่าง ลงโครเมียมมาให้ด้านบนมีคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้ว ก็เขียนว่า Use for New Altis นะตัวนี้ก็สวยๆเลย สวยๆเลยตัวนี้ส่วนของมือจับตัวนี้ลงโครเมียมที่เป็นเส้นให้ความหรูหรานะสวยๆเหมือนกันล้อหลังนะ ตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเป็นล้อขอบ16สวยๆเลยเป็นแม็กอัลลอยให้ดูภายในก่อนภายในสวยๆครับ ภายในสวยๆเลย ตัวกิ๊บตัวอะไรยังอยู่ครบนะกันยาซิลิโคนยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเดี๋ยวให้มาดูกระจกก่อนตัวกระจกด้านหลังเขาจะปั๊มแดงนะคำว่า Toyota เป็นกระจกแท้รถที่นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนผมรับประกันได้ถ้าเรานำเข้ามามันจะไม่ใช่รถเกรด A เพราะรถที่นี่คือรถเกรด A ทั้งหมดสีของเขาจะเป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฟ้าแต่ตัวกระจกด้านข้างเขาจะเป็นปั๊มดำนะ จะเป็นปั๊มดำรอบคันผมเดินดูให้แล้ว เป็นกระจกแท้ทั้งหมดด้านหลังของเขาผมบอกเลยว่าสวยมากเป็นสไตล์ของอัลติส ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะตัวก่อนเปลี่ยนโฉมตัวโฉมใหม่ก็มีเหมือนกันผมเพิ่งรีวิวไปตัวนั้น ด้านหน้าตรงด้านหลังไม่ใช่ด้านหน้า ตรงด้านหน้าผมเป็นโลโก้ลงโครเมียมสวยๆพร้อมกับโครเมียมด้านล่างตรงนี้นะสวยๆเลยตัวไฟตา ผมบอกเลยว่าสวยมากเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะตัวด้านล่างเขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนกายนิ่งนะที่เป็นเส้นไฟเลี้ยวสวยๆเป็น LED นะเป็นหลอด LED นะพร้อมกับกันชนด้านล่างเห็นไหมเซ็นเซอร์ กะระยะเขาก็มีมาให้แล้วสวยๆเลยในส่วนนี้ มาในส่วนของด้านขวา ด้านขวาอยู่ในสภาพดีปกตินะใหม่ๆเลยตัวนี้เพิ่งชงเสร็จรีบเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันกลัวไม่ทันกัน กลัวไม่ทันกันรีบโทรหาผมได้ 063-407-8822 สภาพยางผมบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวๆ ตัวนี้เป็นฝั่งขวาแล้วนะเป็นล้อหลังฝั่งขวานะตัวนี้ ยังอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนเดิมเลย มาในส่วนของล้อหน้าฝั่งขวาล้อหน้าฝั่งขวาแม็กอัลลอยอยู่ในสภาพดีปกตินะตัวยางยังใช้ได้อีกยาวๆเป็นยางปี 2020 แล้วนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก กับรถปี 2016 ผมถือว่ายังสวยเลยแหละยังสวยเลยแหละมาในส่วนของภายใน ให้ดูประตูก่อน ตัวประตูผมบอกเลยสวยมาก ตัวนี้เขาทำมาเป็นสีเนื้อตัดกับสีบรอนนะตัดกับสีบรอนสวยๆเลยให้ความหรูหรา มาในส่วนของสภาพยางไม่มีการสึกหรอของสภาพยางนะ ยังใช้งานได้ปกติยาวๆจุดเม็ดอาร์คจุดไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ตัวคาน A ตัวบานพับยังอยู่ในสภาพดีปกตินะตัวท่อหดยังอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนเดิมนะ มาในส่วนของพวงมาลัยภายในพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพวงมาลัยตัวนี้ผมบอกเลยว่า ทนที่สุดแล้วไม่มีลอกสวยๆเลยในส่วนนี้ ก็มี ในส่วนนี้เห็นไหมฝั่งนี้จะส่วนจะไม่ใช่ส่วนขออภัย จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD จะอยู่ในส่วนนี้นะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันตัว Push Start เขาก็มีมาให้ ก็เป็น Energy Start Stop ในส่วนนี้จะเป็นตัวควบคุมกระจกมองข้างไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันให้ดูคอนโซลด้านบนก่อน ผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีปกติเลยนะสวยๆเลยไม่แตกต่างจากปี 2018 นะ 17 18 ตัวนี้ 2016 ผมถือว่าสวยเลยแหละ ผ่อนสบายๆครับ 6,000 กว่าบาท พร้อมกับไฟ Light Emergency นะเป็นไฟฉุกเฉินในส่วนนี้เหมือนกันพร้อมกับเครื่องเล่นเขาก็มีมาให้แล้วเครื่องเล่นเป็น CD DVD นะมีมาให้พร้อมเหมือนกันพร้อมกับจุดต่อของ AUX ก็มีมาให้แล้วก็เป็น USB เขาก็มีมาให้ในส่วนของด้านล่างเป็นส่วนควบคุมการโฟลอากาศภายในรถนะ ตรงนี้เป็นช่อง DC 12 โวลต์ ก็มีมาให้เหมือนกันสำหรับลูกค้าอยากเอาไปต่อกล้องต่ออะไรเขาก็มีมาให้เหมือนกันตัวนี้เป็นเกียร์ เห็นไหมแป๊บหนึ่งนะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นแบบขั้นบันไดเป็นสไตล์ toyota เขาอยู่แล้วที่วางแก้วเขาใหญ่มาก แล้วก็ในส่วนนี้ เป็นเบรกมือกระทัดรัดที่พักแขนใหญ่ ที่พักแขนใหญ่เป็นแบบ2ชั้นนะด้านในเก็บของได้อีกเยอะเลย ได้อีกเยอะเลย มาในส่วนของภายในให้ดูเบาะก่อนเป็นเบาะหนังสีเนื้อนะเป็นสีครีมสวยๆเลย สีครีมสวยๆเลยยังอยู่ในสภาพดีนะกว้างๆเลยนะ เป็นเบาะหนังแล้วนะตัวนี้เป็นตัว G นะตัวนี้เป็นตัว G ให้ดูก่อนพร้อมกับพรมนะพรมนี้แถมให้ลูกค้าไปเลย พรมนี้แถมให้ลูกค้าไปเลยตัวเบาะด้านหลังผมบอกเลยว่ากว้างมาก กว้างเลยพร้อมกับจุดชาร์จแบตนะจุดชาร์จแบตนะ2ช่องนะเป็น USB 1.2 แอมป์มีมาให้เหมือนกันในส่วนนี้ตัวคอนโซลด้านหลังอยู่ในสภาพดีเลย อยู่ในสภาพดีเลยปกติเลยนะปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน เปิดฝากระโปรงด้านหลังเปิดตรงนี้นะเขามีพรมมาให้แล้วพรมนี้ได้รอบคันเลยพรมนี้ได้รอบคันเลยผมบอกเลย ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหลังนะต้องล้วงไปหน่อยนิดนึง มาในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังตัวนี้เปิดมาบอกเลยว่ากว้างมาก เก็บของได้เยอะมากเก็บของได้เยอะเลยมาในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนให้ดูจากเสาที่ยึดฝากระโปรงนะไม่มีหักไม่มีงอนะไม่มีเอามาเชื่อมเอามาต่อหัวน็อตคมๆเลยทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นเฟกเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีปกตินะไม่แตกนะไม่แตกไม่แตกเลย ส่วนตัวกันรอยอยู่ในสภาพดีปกตินะ ตัวกันรอยนะตัวนี้ เปิดมาข้างล่างตัวนี้ล้ออะไหล่มีมาให้พร้อมกับชุดแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ถอดล้อก็มีมาให้การยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบปกติจุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะอุปกรณ์ได้ครบเลยป้ายแดงมาอย่างไง เราให้ไปอย่างนั้น ส่วนคันไหนไม่มีเราจะซื้อมาใส่ให้ เราจะซื้อมาใส่ให้ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องกัน ขออนุญาตสต็อปแป๊บหนึ่งนะครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ผมบอกเลยว่าที่ว่าไม่ชนหนักมา คุณแมนคุณดูยังไงให้ดูที่ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเขาตีตา Toyota มานะเป็นฝากระโปรงแท้ไม่ใช่ฝาเทียบนะผมบอกเลยคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพร้อมกับป้ายมอก.แล้วก็ข้อควรระวังเกี่ยวกับระบบปรับอากาศตัวนี้จะเป็น R134 นะระบบน้ำยาแอร์จะเป็น134นะรหัสแอร์รหัสน้ำยาของเขานะส่วนภายในผมบอกเลยว่าสวยมากการเก็บท่อของเหลวต่างๆการเก็บของท่อสายไฟต่างๆท่อเฟกยังอยู่ในภาพดีปกติเลย ตัวแบตเตอรี่อยู่ในภาพดีปกติให้ดูจากขั้วอยู่ในภาพปกตินะไม่มีจุดอาร์คจุดอะไรนะ แบตเตอรี่ถ้าค่า CCA ไม่ได้เราเปลี่ยนให้ถ้าเกิน2ปีแล้วเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ในส่วนนี้เหมือนกันการเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนให้อยู่แล้ว มาในส่วนของคาน ด้านหน้า อยู่ในสภาพดีปกตินะเป็นสีเดียวกันกับตัวถัง ไม่มีชนหนักมาแน่นอนที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าหม้อน้ำเขาใหญ่มากใหญ่ไปถึงด้านล่างเลยตัวนี้เป็นตัวคานกันชนหน้านะอยู่ในภาพดีปกติไม่มีหักไม่มีงอเห็นไหม ไม่มีหักไม่มีงอนะตัวเครื่องเขาเป็นเครื่องใหม่แล้วเป็น VVT-i ตัวนี้เป็น4สูบ16วาล์วเครื่องเบนซินขนาด 1.6 แรงม้าอยู่ที่125แรงม้านะผมบอกเลยว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดในส่วนนี้ สวยๆเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง MN Racing ก็ผมเพิ่งเปิดช่องมาก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อไป